เอาล่ะมาต่อกันสำหรับคลิปการเล่นดันเจี้ยนปราบเซียนแปดนะ ต่อกันที่ด่านที่หกถึงสิบ ก็เหมือนเดิมนะคือเออผมเล่นแบบค่อนข้างจะถูลู่ถูกังพอสมควรเลยเพราะว่าคือเอาเล่นแค่พอผ่านเอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านก็พอแล้ว ก็ เหมือนเดิมก็คือว่าจะให้ดูทั้งตอนที่เล่นผ่านแล้วก็เล่นไม่ผ่าน นะดังนั้นคลิปมันก็จะยาวหน่อย ถ้าใครจะดูแค่ตอนเฉพาะตอนที่ผ่านก็ต้องอาจจะต้องเลื่อนๆดูเอาละกัน ก็จริงๆคือเสียดายแหละเพราะว่าเล่นมาผมอัดกดอัดคลิปไว้ทั้งตอนที่เล่นผ่านและเล่นไม่ผ่านนะแต่ทิ้งไปก็เสียดายก็เลยเอามาให้ดูให้ครบเลยดีกว่า จริงๆที่ทำมาเนี่ยก็จะไว้ให้ตัวเองดูเป็นหลักกันแหละ แต่ก็เอาไว้ให้คนอื่นดูด้วยเผื่อจะเป็นแนวทางนะ มาเริ่มกันที่ด่านที่หก ด่านนี้ไม่มีอะไรยากเลยก็วางไปแบบปกติเลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมก็พอแค่นี้แหละ เพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้องไปถึงร้อยต่อไปไปต่อที่ด่านที่เจ็ดเลยดีกว่า เจ็ดตอนนี้เนี่ยมีหลุมอยู่ทางซ้ายนี้ผมก็เอาลงที่หลุมนี้เลยละกัน นะก็ลงไปแบบนี้ แล้วก็วางเวทน้ำแข็งไปตรงกลางแต่ก็มาติ่งแงกตรงนี้นะ ไม่ผ่านนะรอบแรก เอาใหม่คราวนี้ผมว่าวางข้างล่างมันดีกว่าโดยวางคอปเตอร์ไปทางเยื้องไปทางซ้ายหน่อยแล้ววางฮีโร่ไปทางขวาแล้วก็ค่อยเอาเวทน้ำแข็งเนี่ยไปไว้ตรงกลาง ก็ไปได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะยี่ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบเจ็ด แต่ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี เอาใหม่ผมว่ามาวางตรงหลุมเดิมนี่แหละดีแล้ว นะแล้วก็วางเวทน้ำแข็งเนี่ยไว้ตรงกลางแบบนี้ แต่นี้รู้สึกผมลืมเอ่อวางคอปเตอร์นะคอปเตอร์เหลือตั้งสิบหกอันไม่ได้ลง ก็เลยไม่มีตัวไปช่วยเอ่อช่วยรับ stun จากไอ้ป้อมสายฟ้าคราวนี้เอาใหม่เหมือนเดิมคราวนี้วางวางครบหมดแล้ว ทั้งตัวคอปเตอร์แล้วก็ฮีโร่ทั้งหมดนะแต่สังเกตดูว่าก็โดนป้อมข้างบนเนี่ยช็อตรัวเลยตลอดเลยเนี่ยจะเห็นว่าช็อต ติดแหงไปไหนไม่ได้เลยแล้วก็โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามโจมตีโจมตีตายหมด ต่อไปผมเลยเปลี่ยนใหม่ว่าสงสัยข้างล่างไม่ work มาวางข้างบนดีกว่า เอาไว้ข้างบนหมดเลยแล้วก็แต่ฟักวางแยกลงมานิดนึงนะ แล้วก็ค่อยวางเวทน้ำแข็งไว้ตรงกลาง แบบนี้ก็ มาได้ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดแล้วโอเคได้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีขึ้นนะ ผมลองใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่อันนี้รู้สึกจะไม่ค่อย work นะ อันนี้เละเลย เปลี่ยนใหม่เอามาวางข้างล่างแล้วกันตอนนี้ผมจะวางเวทน้ำแข็งเนี่ยไว้ตรงป้อมตรงกลางอันนี้เพื่อให้มันไปแช่แข็งป้อมสามอันรอบๆนะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวฮีโร่เราก็จะวางลงไปโดยที่ไม่โดนเอ่อโดน stun จากไอ้ป้อมสายฟ้านี่เลย นะแต่พอลองดูแล้วเนี่ยก็จะมาติดแงกอยู่ตรงนี้นะเพราะยังเหลือป้อมอีกสี่อันตรงกลางเนี่ยที่โจมตีเรามานะคราวนี้ลองเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็ลองดูไม่ค่อย work นะผมว่าวิธีนี้ มันเป็นการวางน้ำแข็งเวทน้ำแข็งเร็วไปอะ สุดท้ายเราก็ไปติดแงกอยู่ตรงนี้ ต่อไปเอาใหม่ผมวางไว้ข้างล่างเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าจะยังไม่วางเวทน้ำแข็งนะแล้วก็จะใช้เวทน้ำแข็งไปกับเอ่อตรงกลางเนี่ย นี่ไปกับกลุ่มตรงกลางแบบนี้เราก็จะแช่แข็งป้อมทั้งสี่อันนี้ได้ ก็ออกมาดูดีนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลย เอาใหม่ตอนนี้ผมลองเปลี่ยนตัวเดคูล่านะเอาออกจากอันเดิมแล้วก็มาใส่อันนี้คือจะทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไปด้วยทำให้เร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเน้นใช้ตัว เดคูล่านั่นแหละ ตอนมันใช้ skill ให้มันกวาดไปให้ทั่วเลย ก็พอเอาไปทดลองก็กลับแผนเดิมนะ ก็ได้ผลเลยนะตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เรียกว่าผ่านเลยโดยใช้วิธีการ ใส่ให้เดคูล่าเดคูล่าเนี่ยวิ่งเร็ว อ่าก็ผ่านไปได้ค่อนข้างดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเค ต่อไปไปด่านที่แปดแล้ว ด่านที่แปด ยิงคล้ายกับด่านเมื่อกี้นะข้างล่างนี่จะมีทหารอยู่เต็มเลยนะผมจะวางฟักทองไว้ แล้วก็พวกฮีโร่ไว้ตรงนี้นะ วางเวทน้ำแข็งไว้ทางซ้ายแล้วก็ส่วนทางขวาเนี่ยผมจะวางเอาคอปเตอร์ไปวางเพื่อที่จะไปล่อป้อมสายฟ้าทางฝั่งขวา แต่ว่าไม่ work นะ <laughs> ดูแล้ว เอาไม่อยู่ ว่าป้อมมันเยอะมากจริงๆ ผมเปลี่ยนใหม่ไปวางทางช่องขวาให้หมดเลยดีกว่าแล้วก็วางวางเวทน้ำแข็งคุมไว้ทั้งหมดคุมไว้ทางฝั่งขวาไว้ทั้งหมด นะแล้วก็เอาคอปเตอร์ลงไป ด้วย แต่ก็ยังไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าโดน stun จาก ไอ้ทางฝั่งซ้ายเสาไอ้ป้อมทางฝั่งซ้าย ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่จะวางเอ่อเวทน้ำแข็งเนี่ยไว้ตรงป้อมตรงกลางอะไรเนี้ยเพื่อให้มันแช่แข็งสามป้อมเรียง ส่วนไอ้สองป้อมข้างด้านข้างเนี่ยจะปล่อยไว้ไม่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับตัวฮีโร่ของเรา เราก็จะเอาตัวฮีโร่เราเนี่ย จัดการป้อมซะ แบบนี้ อ่าไปค่อนข้างดีนะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว สี่สิบสาม แล้วถือว่าเออวิธีนี้ น่าจะดีอ่ะ แผนถูกต้องแล้วนะเหลือเหลือแต่ว่าเออบางครั้งอาจจะผ่านบางครั้งอาจจะไม่ผ่านแล้วแต่จังหวะ นี่ผมก็ลองใหม่ในนี้ใช้แผนเดิมเลย อ่าไปได้ดีแล้ว สี่สิบสอง แล้ว สี่สิบสี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่านแล้ว ก็โอเคใช้แผนนี้เออใช้ได้เลยแล้วก็ผ่านไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ต่อไปไปด่านที่เก้าแล้วใกล้ความจริงแล้ว ด่านนี้ ดูแล้วไม่ยากนะเพราะว่าป้อมต่างๆเนี่ยไปอยู่กระจุกอยู่ตรงกลางหมดเลย รวมทั้งฮีโร่ด้วยฮีโร่ของฝั่งตรงข้าม ผมก็จะลงที่ฝั่งซ้าย นะแล้วก็เอาเลือดน้ำแข็งไปแช่ตรงกลาง ก็เล่นกันง่ายๆแบบนี้คือลงไป เอ่อทางด้านนี้หมดเลย แต่ว่ามันมาติดแงกตรงแถวนี้นะก็ได้อยู่แถวๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเอาใหม่ดีกว่าไปวางทางด้านขวาดีกว่า นี่ก็วางกันแบบง่ายๆนี่แบบไม่ได้มีแผนอะไรเลยนะก็คือวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปที่เดียวกันเลยแล้วก็ปล่อยให้มันตีไปตามปกติ ก็ โอเคเลยสามารถผ่านได้นะตอนนี้ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วด่านนี้ค่อนข้างง่ายเลยนะเล่นแค่แป๊บเดียวเองสองสามรอบสองสามรอบก็ผ่านแล้ว เอาล่ะต่อไปด่านสุดท้ายแล้ว อันนี้แหละยากโอ้โหบอสเต็มเลยกี่ตัวเนี่ย ห้าหกตัวนะแล้วก็โอ้โหมีมังกรตัวเพิ่มเลย ก็ซึ่งอันนี้ก็ผมก็จะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะวาง ผมวางฟักไว้ทางมุมด้านขวาบนนะเพื่อให้มันโดนโจมตีจากทหารของฝั่งตรงข้ามเยอะๆจะรีบใช้ skill แต่อันนี้ผมพลาดตรงที่วางเอ่อฮีโร่ไม่ทันเวทตีเร็วนะ ก็พลาดไปสำหรับครั้งแรก ต่อไปเอาใหม่นี้เอ่อ วางฟักไว้ที่เดิมนะแต่ว่าตัวฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นวางทางฝั่งซ้ายแทน งั้นเราค่อยวางเวทน้ำแข็งที่หลัง ก็ไปได้อยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะสำหรับการมาวางทางฝั่งนี้ ผมลองดูอีกครั้งหนึ่งดีกว่า อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า สามสิบสี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วดีกว่าเมื่อกี้นี่อีก แผนนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะค่อนข้างใช้ได้เลย ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ไปวางตรงกลางดูบ้างตรงตรงปราสาทของเขานะ town hall เพื่อจะให้มันแยกไปโจมตีสองข้างนะให้มันทำลายตรงกลางก่อนแล้วแยกไปโจมตีสองข้างแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นไง มันกลับมาตีตรง เอ่อ บอสซะก่อนผมว่าไอการวางไอ้ฟักไว้ทางฝั่งขวาเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเป็นฝั่งเดียวที่ไม่มีเอ่อป้อมสายฟ้ามารบกวนนะอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวอื่นในทางไหนอันนี้ผมลองวางไว้ทางด้านซ้ายล่างนะลองดูว่าเป็นยังไง ก็ดูแล้วก็ดูดูดีนะตอนนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี ต่อไปคราวนี้ผมมาลองมาวางทางกลับมาวางที่เดิมก็คือทางฝั่งด้าน ขวานะ ฝั่งด้านนี้น่าจะดีตรงที่ว่ามันอยู่ฝั่งเดียวกับตัวฟักทองเนี่ย ต่อไปคราวนี้ผมลองเปลี่ยนใหม่โดยเอาตัว เอ่ออัศวินหัวกะโหลกออกแล้วเอา ตัวฟาโรห์แทนละกันถึงแม้อัศวินหัวกะโหลกเนี่ยมันจะเก่งมากนะแต่ว่า เราต้องการการโจมตีเป็นกลุ่มมากกว่า แต่ก็ยังไม่รอดอยู่ดี อันนี้ผมมาให้ดูที่ตัวฟักทองนะ จะเห็นว่าการใช้ skill ของฟักทองเนี่ยครั้งแรกเนี่ย จะเห็นว่ามันใช้ skill ตอนที่ฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยยังไม่มีตัวไหนลงเลย ก็เรียกว่าการใช้ skill ครั้งแรกของฟักทองเนี่ย มันติดแค่ตัวมันตัวเดียวกับตัวคอปเตอร์นะ แต่ฮีโร่ตัวอื่นไม่ได้รับ skill ของมันเลย ดังนั้นผมจึงตัดสินใจเอา skill Energy ออกแล้วใส่ดูดเลือดลงไปแทน นะ ส่วนแดกก็ใส่วิ่งเร็วเหมือนเดิม ลองวิธีนี้ฟักไม่ตายนะ ซึ่งก็ดีฟักไม่ตายแต่ว่า ก็ยังไม่รอดอยู่ดี ต่อไปแผนใหม่ผมใช้ธงนี้ซึ่งจะทำให้ตัวคอปเตอร์เราอึดขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็ผมวางเวทน้ำแข็งได้ค่อนข้างดีเลย คือหยุดไว้ได้สี่ป้อมเลย คือเป็นการวางไว้ตรง เอ่อ ตรงไอ้ที่สร้างฮีโร่ เอ้ย ไอ้ที่สร้างทหารของ ศัตรูเนี่ย จะทำให้หยุดป้อมได้ถึงสี่ป้อมเลย จริงๆอันนี้มาค่อนข้างดีนะ เสียดายที่ ตัวแดคูล่าเนี่ย สังเกตดูแดคูล่าเนี่ยนะ มันดันไปหักทางขวาไง ถ้ามันไปทางด้านซ้ายนะ มันจะดีกว่านี้มากเลย เพราะว่าเห็นว่าฮีโร่เราเราเนี่ยยังไม่ตายเลยนะ แล้วก็คอปเตอร์เนี่ยยังเหลืออีกเพียบเลยทางทางด้านบนเนี่ย ซึ่งถ้าทางแดคูล่าเนี่ยหันไปทางขวา ไอ้ทางซ้ายเนี่ย ตานี้อาจจะผ่านนะ แต่นี้พอดีมันหันไปอีกทางหนึ่งเลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ต่อไปใช้แผนเดิมนะ ก็ยังคงใช้ธงนี้อยู่ดี ซึ่งจะลดความเสียหายของคอปเตอร์ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี้ผมวางพลาดนะ ตัวป้อม สองอันนั้น ไม่โดนน้ำแข็ง เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เหมือนเดิม ตอนนี้วางน้ำแข็งได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่ามาพลาดตรงข้างล่างนะ ผมวางตัวฮีโร่เนี่ยไม่ทันเวท ไอ้เวทตีเร็วนะ ตอนนี้ก็เลย พลาดไปอีกแล้ว เอาใหม่อีกทีนี้ต้องเปลี่ยนลำดับการวางใหม่อ่ะ ซึ่งพอเปลี่ยนลำดับแบบนี้ก็จะทำให้ไอ้ตัวฮีโร่เนี่ยไม่ไม่ได้รับเวทของตัวฟักทองนะ เพราะว่าเราต้องเลือกวางฟักทองก่อน คือถ้าใช้แผนเดิมเนี่ย ผมลองนับดูแล้วเนี่ย เราจะต้อง ผมจะต้องกดถึง สิบ ครั้งภายในไม่กี่วินะ เพื่อที่จะวางให้ได้ทุกตัวตามแผน ตามแผนที่ตั้งไว้อะ เลย ยังไม่ผ่าน ต่อมานี่ผมเปลี่ยนใหม่ ย้ายทุกตัวเนี่ย ทั้งมาที่ขวานพิฆาตนะ เพื่อเน้นโจมตีแรงนะ ทั้งทอทั้งดูอิด แล้วก็ตัวกามเทพ คือผมว่าเน้นตีแรงไว้เลยดีกว่า ลองดูว่าแบบนี้จะเป็นยังไง แต่แผนการก็ยังคงเดิมนะ คล้ายๆเดิมแบบนี้ แล้วดูผลที่ออกมานะ สี่สิบเก้า แล้ว ห้าสิบ แล้ว ผ่านแล้ว เย้ ผมนี่ขนาดกลับมาดูอีกรอบยังเหนื่อย <laughs> ยังเหนื่อยแทนเลย เพราะเล่นนานมากนะ ผม ดูแล้วเนี่ยผมเล่นถึง ยี่สิบห้า ครั้งนะถึงจะผ่าน ลองกลับย้อนกลับไปดูเนี่ย ซึ่งจริงถ้ามีซานต้านะ ผมว่าเล่นด่านแล้วไม่เกินสามรอบก็น่าจะผ่านแล้ว นะนี่คนอื่นเล่นเนี่ยอาจจะไม่ทุลักทุเลแบบผมนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวฮีโร่อะไร นี่ในที่สุดเราก็ได้มาลองดูใน ดันเจี้ยนพิฆาตนี่ลองเข้ามาดูก่อนนะ ดูแล้วไม่น่าจะยากนะ เพราะว่ามีป้อมเอ่อป้อมสายฟ้าอยู่แค่สามป้อมตรงกลางนั่นเองที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไร เป้าหมายจริงของเราคืออันนี้คือต้องการเปิดใช้งานสายฟ้าพิฆาตอันนี้ มันจะต้องได้รับสามลูกไฟนะในดันเจี้ยนพิฆาต หนึ่งด่านที่สาม นะซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมา ดูกันดูกันในการเล่นดันเจี้ยนพิฆาต สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ